สัปดาห์นี้พบกับเรื่องราวที่ดีที่สุดของเหล่าบรรดายอดนักสู้ที่มาทำความฝันบนเวทีแห่งนี้ และพร้อมมารับฟังบทเพลงเพราะๆจากเหล่าบรรดาศิลปิน ขอเปิดรายการกันด้วยเรื่องราวของลูกตาล ลูกแม่ค้าขายกล้วยปิ้งที่ขอเอาเงินไปลงทุนธุรกิจกล้วยปิ้งจากรถเข็นให้เป็นหน้าร้านครับ
ตอนนี้ก็มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็พักอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ 3 คนนะคะ อยู่ในห้องแบบคอนโดเล็กๆ แถวลาดพร้าวเนี่ยแหละค่ะ คุณพ่อค่ะ ตอนนี้ก็จะ 60 แล้วค่ะ อายุ 59 คุณแม่ก็50 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ตอนนี้ก็คือขายกล้วยปิ้งค่ะ ลาดพร้าว 71 ค่ะ ก็เริ่มขายตั้งแต่ตี 2ตี 3อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ขายเสร็จก็ประมาณสักเที่ยงค่ะ ก็ส่วนตัวตาลเองนะคะ ที่เวลาจะแบบช่วยเขาก็จะมีฉีกใบตองใบตองมาฉีกเอามาเช็ดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เตรียมจะทำข้าวเหนียวปิ้ง เตรียมเอาออกมาเพื่อจะปั้นไปช่วยเขาขายของที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยซึ่งร้านเราอะค่ะก็จะขายหลายอย่างมากไม่ได้ขายแค่กล้วยปิ้งอย่างเดียว ก็จะมีข้าวเหนียวปิ้งไส้ต่างๆก็จะมีแบบไส้เผือกไส้กล้วยไส้กุ้งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีขนมปังปิ้งนะคะ ตอนนี้ก็มีมันปิ้งข้าวโพดปิ้งก็คือเสริมทุกอย่างที่แบบเราสามารถจะเอาไปขายได้ คือความจริงคุณพ่ออะค่ะเขาเคยประสบอุบัติเหตุสมัยหนุ่มๆ คือมือเขาอะค่ะนิ้วมันจะแบบหายไป คือมันโดนแบบเครื่องจักรแบบฟึบไปอะไรเงี้ยค่ะ นิ้วก้อยเขาก็จะไม่ครบ นิ้วนางกับนิ้วกลางมันก็จะแบบเอามาต่อกันแล้วมันก็ใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ย พอแก่ตัวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มีปัญหาเรื่องเส้นประสาทว่าแบบมันชาๆ จับอะไรก็ไม่ค่อยรู้สึก หรือบางทีไปโดนตรงโดนเตาร้อนๆ บางทีก็เอ๊ะไม่เห็นรู้สึกเลยไม่เห็นอีกทีเป็นแผลแล้วอะไรเงี้ยค่ะ สมัยเรียนนะคะเคยมีอาจารย์หรือมีคนอื่นหลาย ๆ คนถามหนูว่าไม่อายหรอที่แบบพ่อขับรถกระป๋อเข้าไปในโรงเรียนมารับมาส่งเราคนอื่นเขาขับรถเก๋งหรือรถที่มันดีกว่านี้อะไรเงี้ย เราก็ตอบว่า เราไม่อาย เพราะว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เราแบบ มีชีวิตทุกวันเนี้ยเติบโตมาได้ เขาดูแลเราดีที่สุดเท่าที่เขาทำได้แล้ว เราภูมิใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่เคยแบบรับจ้างมาหรือแม้กระทั่งอาชีพปัจจุบันที่เป็นการขายกล้วยปิ้งที่ทำให้เราเรียนจบปริญญาตรีมาได้วันนี้ ก็รู้สึกว่าเราอยากเห็นเขา ทำน้อยลงหรือพักอะไรเงี้ยอยากให้เขามีหลานเป็นจิตเป็นใจ อะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบแบกขนของอะไรกันเยอะก็คือตื่นเช้ามาแค่มาเปิดร้านเตรียมของแค่นี้ก็คือขายได้เลยอะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
เอาคุณแม่อยู่นี่แล้วปรบมือคุณแม่หน่อย ขอคุยกับคุณแม่หน่อยจ้าสูตรกล้วยปิ้งนี่คุณแม่ได้มายังไงแม่
ก็ คิดเองค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
คิดเอง
ก็ซื้อแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะเราจะปรับยังไงยังไง
ทดสอบทดลองสูตรอยู่กี่นานคุณแม่ครับ
โอ้นานนานนะคะ
เป็นปีไหม
ไม่ถึงแต่ก็หลายเดือนอยู่
อ๋อ
ชิมไปทิ้งไปชิมไปค่ะชิมไปทิ้งไปค่ะ
เสียไปเยอะ ชิมไปทิ้งไปเนาะ แล้วก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ
ใช่ จนลูกค้าโอเค
อ่าฮะ
ติดใจอยู่มา10 กว่าปีเฉพาะตรงนั้น
10 กว่าปีเฉพาะตรงนั้นดีใจไหมกับอาชีพนี้ภูมิใจไหม
10 คิดว่าตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกอาชีพนี้เพราะว่า เลี้ยงครอบครัวได้แบบโอเคสบายๆเลย
เป็นยังไงบ้างพอลูกสาวเรียนจบจากน้ำพักน้ำแรงที่เราร่วมกันในครอบครัว
เขาช่วยเหลือครอบครัวมาตลอด เป็นเด็กที่ดีมากพูดง่ายๆเขาร้องเพลงมาตั้งแต่เล็ก ไม่เคยเป็นภาระให้แก่ครอบครัว
อืม
กัดฟันสู้เมื่อเวลามีวิกฤต เขาร้อง วันหนึ่งสองงานสามงานเขาไม่เคยบ่นเลยแม้แต่คำเดียว
เหรอ
ว่าเหนื่อย
ไม่เคยได้ยินเลย
เขาสู้ตลอด เราจึงบางทีแบบโอ้น้ำตาร่วงสงสารลูก
อืมแต่ลูกก็
สงสารลูก
ทำอย่างเต็มที่
แต่เขา ถ้าเขาเห็นแม่เฉยๆปุ๊บเขาจะเอาละแม่เป็นอะไรแม่เครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย เป็นเด็กที่น่ารักมาก
โอ้ย
เด็กดีมาก
น่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ หวังว่าการนี่คือจะเป็นกำลังใจที่ส่งมอบไปทั่วประเทศให้ทุกคนได้สู้นะหาช่องทางที่เหมาะกับตัวเอง
ใช่ค่ะ
หาช่องทางที่มันเหมาะกับใจของเรา
ใช่
อยากจะเอาเงินสักประมาณ 2-3 หมื่น
อ่ะประมาณนั้นค่ะ
ดูทำเลร้านไว้บ้างหรือยัง
ก็มีดูไว้บ้าง เล็งๆไว้อยู่
เอาล่ะก่อนที่จะทำหน้าที่ในวันนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้าง
ค่ะ ความจริงก็เหมือนแบบหนูกับแม่ค่อนข้างสนิทกันมากแล้วก็แบบเรียกว่าไงเหมือนเรากอดเราอะไรกันอย่างเงี้ยบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่อยากบอกเลยก็คือหนูไม่ได้ประกวดร้องเพลงมานานมากแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาให้เรามาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆมันก็เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเรามาได้ วันนี้ก็ ไม่ได้หวังอะไรมากแค่แบบอยากร้องเพลงให้เขาฟังเฉยๆ แค่นี้ก็น่าจะหนูว่าเขาน่าจะมีความสุขและหนูก็อยากมอบความสุขนี้ให้เขาแล้วก็คุณพ่อด้วยค่ะ ค่ะ
นี่จะเป็นบทเพลงที่สร้างความสุขให้กับครอบครัวและเป็นบทเพลงที่อาจจะสร้างอนาคตใหม่ๆให้กับครอบครัวได้และ มีคนชมบทเพลงและความสุขนี้
ค่ะ
พร้อมๆกันเป็นล้านทั่วทั้งประเทศหนึ่งบทเพลง ต่อหน้าครอบครัวและคนนับล้านทั่วประเทศเพลงนั้นคือเพลง
ละครชีวิตค่ะ <laughs>
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิต หนัก จากพ่อแม่มาพกพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางานทำอาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ต่ำเหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ไม่ พอ หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ วันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้ารอ
ช่วงนี้พบกับน้องกั้ง เด็กสาวที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัว แต่โชคดีที่มาเจอแม่คนที่สอง เธออยากมาหาทุนช่วยรักษาคุณยาย เพื่อตอบแทนพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวปานวาดสิทธิกูล อายุ 16 ปี ชื่อเล่นชื่อกั้งค่ะ อยู่โรงเรียนช่องพานวิทยาค่ะ เข้ามาเรียนตอนม.1 ค่ะ แม่เขาสอนวิชาอังกฤษค่ะ แล้วตอนนั้นแม่เขากำลังหานักร้องค่ะ หนูก็เลยยกมือ แล้วบอกแม่ว่าหนูร้องเพลงเป็นนะคะ แม่เขาก็เลยช่วยสอนค่ะ เพื่อที่จะไปแข่งงานศิลปหัตถกรรมของโรงเรียนค่ะ หนูก็เลยเสนอตัว เพราะว่าอยากร้องเพลงค่ะ
ก็คือชอบเขาตรงที่เขากล้าที่จะมาหาเรา ซึ่งเด็กอื่นๆจะไม่กล้ามา แต่เขากล้าที่จะมากล้าที่จะแบบมาบอกว่าเขาอยากร้องเพลงนะเขาร้องได้นะอะไรประมาณเนี้ยประทับใจเขาค่ะ
แม่เขาจะฝึกร้องเพลงให้หนูคือช่วงเย็นๆค่ะ เวลามีเวลาว่างก็จะมาฝึกกัน ถ้าวันไหนดึกแม่ก็จะไปส่งที่บ้านค่ะ ร้องเป็นเพลงลูกทุ่งก่อนค่ะ ฝึกพวกลูกคอทำนองค่ะ แล้วก็จังหวะ แล้วก็สอนเพลงลูกกรุงพระราชนิพนธ์ใช้ลูกเอื้อนให้พอดีค่ะ แล้วก็คีย์แล้วก็ทำนอง ที่มาอยู่กับอาจารย์แม่นะคะ เพราะว่าซ้อมร้องเพลงกับเขาค่ะ แล้วกลับดึกบ้านหลังเก่านะคะ อยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่แล้วค่ะ สภาพก็จะเป็นบ้านไม้ค่ะ หลังคาก็จะรั่ว ครั้งก่อนนั้นก็จะมีพายุนะคะ แล้วก็พัดหลังคาปลิวไปเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำก็จะไม่มีหลังคาค่ะ ข้างบนก็จะโล่งเลย แล้วก็ปูนข้างๆห้องน้ำก็จะแตกค่ะ มันก็จะเก่าหน่อยประมาณ10 กว่าปีค่ะ พอสักพักแม่เห็นว่าเราอยู่คนเดียวแม่เลยให้เรามาอยู่ด้วยค่ะ หนูอยู่ที่บ้านคนเดียวประมาณ 2-3 ปีค่ะ แล้วก็มาเจอคุณแม่แม่ก็เลยให้มาอยู่ด้วยค่ะ เขาก็บอกว่ามาอยู่กับแม่นะ เดี๋ยวแม่จะสอนร้องเพลงให้ นอกจากร้องเพลงนะคะ แม่ก็จะสอนให้หนูรู้จักการใช้ชีวิตคือการอดทนค่ะ แม่บอกว่า ต้องอดทนค่ะ ดูอย่างแม่เป็นตัวอย่าง ถ้าไม่อดทนก็คงไม่เป็นแม่ในวันนี้ค่ะ คุณแม่เขาเลี้ยงคุณยาย แล้วก็ลูกสาวอีก3 คนด้วยตัวของแม่เองคนเดียวค่ะ แล้วก็รับเลี้ยงหนูด้วยอีกคนหนึ่งค่ะ ในสายตาหนูนะคะ คุณแม่เขาเป็นผู้หญิงที่แกร่งมากๆเลยค่ะ ตอนที่ไปอยู่บ้านคุณแม่นะคะ คุณแม่ดูแลดีค่ะ ทุกคนในบ้านเป็นมิตรหมดเลยค่ะทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัวก็คือหนูเป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยค่ะพอมาอยู่ที่นี่นะคะทำให้หนูรู้สึกว่า มีครอบครัวจริงๆเป็นของตัวเอง เพราะว่าแม่พี่แล้วให้ความอบอุ่นกันอย่างดีค่ะ ที่บ้านคุณแม่นะคะ สนิทกับทุกคนในบ้านเลยนะคะ เช่นคุณยาย คุณแม่และก็พี่สาวค่ะ คุณยายเป็นคนน่ารักค่ะ เขาอายุประมาณ 86 แล้วค่ะ เวลาเล่นกับเขานะคะ ถ้าเขาเป็นคนความจำไม่ดีแล้วหูก็ไม่ค่อยได้ยิน แล้วก็ชอบชวนไปกินข้าววันวันหนึ่งเป็น10 มื้อเลยค่ะ หนูก็ต้องไปกินเป็นเพื่อนคุณยายค่ะ เขาไม่ยอมกินข้าวคนเดียวค่ะ ไม่งั้นเขาจะงอแงค่ะ เขาชอบบอกว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย มากินข้าวกัน <laughs> คุณยายนะคะเขาป่วยค่ะ เป็นนอนติดเตียงค่ะ นอน 24 ชั่วโมงเลยไม่สามารถขยับไปไหนได้เลยค่ะ เวลากินก็กินทางสายยาง เวลาถ่ายก็ถ่ายทางแพมเพิร์สผู้ใหญ่ค่ะ แม่คะแล้วหนูจะเอาเพลงที่แม่สอนนะคะ ไปร้องเพลงชิงทุนเพื่อมารักษาคุณยายให้ได้ค่ะ
เอาล่ะพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
แล้วถ้าคุณพร้อมแล้วพบกับเธอคนนี้ครับกั้งกับเพลงผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนครับ
นี่เรารักกัน หรือเพียงแค่ฉันรักเธอ เมื่อเหงาก็เจอ มาพร่ำมาเพอแล้วเธอก็หายบินมาไต่มาตอมเด็ดน้อมแล้วลาลับไป พี่เสื้อทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอ ทำกับฉัน ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมานอยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทานปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว พี่เสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน จึงไม่อาทรพิษความเหงา จากหัวใจ อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป ใช่สิพี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ได้แค่รอ เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน ให้เธอพอบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พอ รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม จึงไม่เข้าใจคนรอ น้ำตาฉันเอ่อคลอ จึงไม่พอ ให้เธอเห็นใจ
น้องกั้งครับผม
ช่วงนี้พบกับศิลปินหนุ่มเสียงทรงพลัง ความสามารถรอบด้าน มาพร้อมกับสาวเสียงดีขยี้อารมณ์ ดีกรีแชมป์ The Golden Song เวทีเพลงเพราะซีซั่น1และ 2 แอคโชคชัย และพิงพิงสรวี มากับเพลง นิรันดร
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ่อ เคยผิดหวังกับคำว่าหัก เคยบ่อยากสิหายใจต่อมันก็ท้อแต่หูสึกบ่ ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้นเฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดครากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ตอนหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้นสิฮักกันด้วยฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร
คนที่คอยฮักแท้มาดน พ่ออีกคน ที่พร้อมย่างกันไป สวรรค์คงฮับหูได้ด้วยคำอ้อนวอน
คนสุดท้ายที่เฮาสิฮัก ฮักสิดนบ่คือเธอก่อน คือก็ตอนเคยเจ็บไม่ยอนบ่ฮู้ว่า
เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา
กี่ภพกี่ชาติที่เฮาพลาดพรากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้
พ้อกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน โดยฮักมันที่สองเฮามี
พ้อกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปฮอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้ เป็นนิรันดร
ปิดท้ายรายการกับนักร้องวงศกร ศิลปินหนุ่มหน้าหล่อ ฉายาหมอลำโอปป้า ลำเพลินวงศกร
ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแม่นชัน ให้นอพักอยู่หมองนั้นคนใกล้บ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองลายลองลายเศร้าฟังแล้วเหงา คิดฮอดแม่พ่อ สะกิดใจให้คิดพ่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำนับแต่ความจนพาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่นความทุกข์บีบให้ต้องดิ้นยากงานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม.บ่ได้ฟังลำคืนนี้เหมือนแค้นไทยถามว่าลืมทางเมื่อบ้านแล้วไป แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแค้นกะสร้าง แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแห่งใจลายคนอยู่แมนฉันยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ยานอายยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคนลายสุดสะแนนเสียงแคนแล่นจากแม่นฉัน หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้านสู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขาคนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น เป้าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไกลบ้าน